ครับผม เก็บมิมได้น้ำรังหนึ่งครับผม โอ้น้ำสวยเลยครับ แต่ผึ้งหาไม่เจอครับเพื่อนๆไม่มีตัวเลย แต่มิมก็ยังพอเจออยู่เรื่อยๆครับผม รังไหนที่ไม่มีน้ำก็ไม่เอาครับ เอาเฉพาะรังที่มีน้ำ อย่างเงี้ย น้ำสวยเลยครับ น้ำทั้งนั้นเลยครับในรู มิมครับเพื่อนๆมิมครับผม เดี๋ยวอนุญาตเก็บก่อน นี่ จุดโคบเป่าใส่ก่อนครับ โอเค น้ำสวยอยู่เพื่อน น้ำพอได้เลย ตัดครับผม เลือดตัดครับ เราหาช่องก่อน ตัดเคลียร์ทางก่อนจะได้ดึงออกง่ายๆครับเพื่อนๆ เคาะเลย โอเคครับผม เดี๋ยวตัดก่อนครับผม น้ำมิมเพื่อน ลังเบลเลอร์เลยครับผม ดูครับเทียบกับตะกร้า ดู โอ้โหลังเบลเลอร์เลย น้ำครับผม น้ำสวยอยู่ครับ เดินไปแต่ตัวครับผมไม่ได้เอากล้องไปด้วย ไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายครับผม ดูครับ เทียบกับหน้า เบลเลอร์เลยครับผม ใหญ่กว่าหน้าผมอีก <laughs> โอเคครับผมเก็บก่อน หัวน้ำเบลเลอร์เลย ครับผม มีอีกรังครับเพื่อนๆ โอ้โห หัวน้ำป๋องอยู่ครับ นี่ครับผม ควรใส่จัดเลยครับผม ครับ มาน้ำสวยเลยเพื่อน มิ้ม พอควรใส่แล้วครับผม นี่ครับควัน ใช้นี่ครับ กระถินแห้งครับผม แค่นี้เอง ไม่มีอะไรครับผม ตัดครับ เคลียร์ทางก่อนครับผม เคลียร์ทางหน่อย เบาๆครับ มีเครือ โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาต จับก่อนครับผม กิ่งจะหักแล้ว นี่ครับ พอได้อยู่ครับผม เก็บก่อนครับผม มิมน้อยมิมน้อยหลังนี้ก็ไม่น้อยครับผมกำลังสวยเลย ไซส์ประมาณนี้กำลังสวย